มีหลายมีหลายมีหลายลำนะคะ
Rolling Lantern Dance.
เรือมีหลายลำมี หลายยี่ห้อนะ
As an intangible cultural heritage,
วิไลสวัสดีค่ะน้องวิไล
the Rolling Lantern Dance
วิไลคน งามพี่วีคนหล่ออุ้ยวันนี้ วิไลมาในแนวพี่วีคนหล่อนะ
flourished during the Song Dynasty
ทุกที จะบอกว่าพี่วีคนงามนะ
and holds auspicious meaning in folk tradition.
วันนี้บอกว่าพี่วีคนหล่อ
The dance within the lantern embodies such fiery vitality
ตาม ริมทะเลนะคะ จะมีเรือท่องเที่ยวแบบนี้เนาะ
that it transcends mere performance,
ขึ้นเรือท่องเที่ยวนะ
becoming a spiritual allegory for the Chinese nation.
คนรอขึ้นเรือนะคะ นี่คือรอขึ้นเรือนะกินอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ บุฟเฟ่ต์ในเรือ สองชั่วโมงในการกิน ไปกลับสองชั่วโมง มีงานอะไรพี่เอ่องานเข้าพรรษานะคะ ไอคอนเขาก็จัดเนาะให้นักท่องเที่ยวคนต่างประเทศมานะคะ อุ้ยเขาแสดงเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเขาแสดงโอ้ยเราไม่เห็นว่าเขาแสดงนะทุกคน เสียง เดี๋ยวค่อยไปปิด เดี๋ยวค่อยไปปิดไอ้เนี่ยเนาะ ส่วนครับพี่น้อง สวยงาม สวยงามมากเด้อ ยายน้องสวัสดีค่ะยายน้อง เบาหวังเบาหวังสวัสดีนะคะ จบแล้วนะคะ รอรอชุดใหม่นะคะ หมดแล้วบ่พี่น้อง หมดแล้วบ่ จะมีไฟแสงสีนะทุกคนนะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ไอคอนสยาม กรุงเทพมหานครประเทศไทย แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยากับมหกรรมแสดงศิลปะโคมไฟวิหยวนชุดจิตวิญญาณแห่งภูผาและมหาสมุทรและเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง
อ่าสวัสดีวัน คุณวันสะใภ้ต่างแดนสวัสดีนะคะ
ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์การทูตไทยจีนประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจัดขึ้นอย่างคึกคัก ปีนี้ถือเป็นวาระครบรอบ
ผู้คนมากมาย
ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทย และเป็นปีแห่งมิตรภาพทองคำ ห้าสิบปีทองแห่งมิตรภาพจีนไทยงานเทศกาล
ดวงตา ดวงตามีหนึ่งดวงตาใจร้ายพี่ยูใจร้ายมาก
โคมไฟไอวิหยวนซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ระดับชาติจีนได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกบนแผ่นดินไทย
พี่ยูใจร้ายมากหนึ่งดวงตานะเจ็ดไลค์ เนี่ยนะดอกไม้เป็นอย่างนี้นะคะ ดอกไฟดอกไม้นะคะ
พร้อมที่จะสว่างไสวตลอด ห้าสิบ วันเพื่อเฉลิมฉลองมิตรภาพอันงดงามยาว้นานระหว่างสองประเทศ
โอ ยแป้นพิมพ์สวัสดีเบาว่างจากพี่ยายน้องนะ
มหกรรมแสดงศิลปะโคมไฟวิหยวนชุดจิตวิญญาณแห่งภูผาและมหาสมุทรใช้แรงบันดาลใจจากคัมภีร์ตำนานเทพโบราณของจีนเรื่อง
ที่นี่คือไอคอนสยามนะคะใครอยู่ใกล้ก็มาเด้อ
คัมภีร์ขุนเขาและท้องทะเล
พี่น้องสบายดีจากเบาวังนะคะ
สร้างสรรค์กลุ่มโคมไฟ สัตว์เทพโบราณ โดยใช้เทคโนโลยีโคมไฟสมัยใหม่ถ่ายทอดโลกจินตนาการในคัมภีร์ขุนเขาและท้องทะเล อีกครั้งโคมไฟในงานครั้งนี้นำเสนอผ่านแนวคิดทวิ